ในกรณีที่คนไทยสงสัยว่าตัวเองอาจจะเสี่ยงต่อการติดเชื้อโควิด -19 นะครับ สามารถไปรับบริการตรวจโควิด -19 ที่สถานบริการ ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ หรือภาคเอกชน จะมีค่าใช้จ่ายหรือไม่อย่างไรครับ
ครับเรายังยึดหลักการที่เราทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับ เป็นผู้ที่ออกข้อกำหนดนี้ร่วมกันกับทางสปสช.ซึ่งก็เป็นเงินของรัฐบาลนี่แหละครับเงินภาษีของพวกเราเนี่ยแหละครับแต่การตรวจตรงนี้จะต้องมีเกณฑ์อะไรบางอย่างนิดหน่อยซึ่งก็ไม่ได้มากมายอะไรนะครับผมยกตัวอย่างเอามีสไลด์ขึ้นมาด้วยนะครับบอกเลยว่า ขอให้ท่านกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับตอนนี้คือความตื่นตัวตื่นกันมากทุกคนไม่ได้เกี่ยวข้องกับการเข้าไปในพื้นที่ก็อยากจะมาตรวจแต่ถ้าไม่เชื่อมโยงเลยท่านก็อาจจะต้องเสียสตางค์เองขอให้คนกลุ่มนี้มาก่อนนะครับจะได้ไม่แออัดเกินไปและขณะเดียวกันท่านที่ไม่ได้มีความเสี่ยงจะได้ไม่ต้องไปรับเชื้อ นะหรือมีความเสี่ยงในการรับเชื้อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาตามนี้เลยนะครับสไลด์ที่ขึ้นว่า มีเสี่ยงอย่างใดอย่างหนึ่งในช่วง14วันก่อนมีอาการ มีอะไรบ้างครับ4 bullet นี้ครับ1คือเดินทางมาจากเขตติดโรคพื้นที่ที่มีการระบาดต่อเนื่องซึ่งอันนี้ก็หมายถึงที่สมุทรสาคร 2ประกอบอาชีพที่สัมผัสกับใกล้ชิดกับผู้ที่เดินทางมาจากเขตติดโรคหรือพื้นที่ที่เป็นการระบาดต่อเนื่อง กว้างมากเลยนะครับท่านเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นเพื่อนที่อยู่ใกล้ชิดกันคุยกันมีความเสี่ยงตรงนี้ก็โอเคเลย สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยหรือผู้ป่วยยืนยันนะอันนี้ชัดเจนเป็นบุคลากรทางการแพทย์ที่สัมผัสกับผู้ป่วยยืนยันอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ ทั้งนี้ยังมีข้อเปิดไว้ให้ด้วยนะครับขึ้นอยู่กับดุลพินิจของทางการแพทย์ได้ด้วยถ้าท่านไปอธิบายให้คุณหมอฟังชัดเจนนะครับว่าสงสัยตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้นะครับดุลพินิจของแพทย์ถ้าคล้อยตามท่านก็สามารถที่จะ เอามาเบิก หมายถึงเข้าไปตรวจโดยการที่มันได้ ยิ่งถ้ามีอาการด้วยยิ่งชัดเจนเลยนะครับมีไอมีน้ำมูกเจ็บคอหายใจเหนื่อยหอบและจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรส นะครับถ้าเป็นอย่างนี้มาด้วยเอาเลยครับท่านยิ่งได้รับการตรวจชัดเจนมี2กลุ่มนี้กลุ่มที่3สำหรับคนที่ปอดอักเสบอยู่นะครับอันนี้ เข้าไปในโรงพยาบาลและปอดอักเสบตรงนี้บอกคุณหมอเลยนะครับว่าอยากจะได้ขอตรวจตรงนี้อันนี้ได้เลยนะครับใกล้ชิดกับผู้ป่วยสงสัยเป็นบุคลากรทางการแพทย์เป็นป่วยอักเสบที่รักษาแล้วอาการไม่ดีขึ้นแล้วก็ผู้ป่วยปอดอักเสบที่หาสาเหตุไม่ได้นะครับอันนี้ไปนะครับท่านก็จะสามารถใช้สิทธิ์ทั้งบัตรทองทั้งประกันสังคมทั้งระบบของสิทธิข้าราชการได้หมดเลย แต่ว่าขอคนที่มีอาการกลุ่มนี้ก่อนนะครับ เมื่อเช้านี้คุยกันว่า Workload เขาเรียกอะไรนะปริมาณของคนที่มาขอรับบริการเมื่อวานนี้แน่นมากมากันเต็ม แล้วบางคนรอไม่ได้ก็ออกไปยังโรงพยาบาลเอกชนอีกหลายที่ แล้วก็ซึ่งก็ให้ประวัติได้แบบไม่ค่อยชัดเจนก็มีบางคนก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจไม่ค่อย พูดอย่างนั้นไม่ค่อยพอใจเพราะต้องจ่ายเองพอไปตรงนู้นตรงนี้แล้วเขาบอกว่าไม่เข้าเกณฑ์ก็เลยรู้สึกว่า ไม่ได้ละฉันไม่ได้สิทธิ์นี้แต่อย่างที่บอกนะครับว่าสิทธิ์ต่างๆเหล่านี้และเนื่องจากเราต้องใช้เงินภาษีของพวกเรากันเองที่ออกมาเป็นตามพวกนี้นะครับหรือเป็นเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพต่างๆทั้งหลายเนี่ยซึ่งการเขาเรียกว่าอะไรฮะต้องมีที่ไปที่มาในการจ่ายแล้วก็เราก็มีทรัพยากรจำกัดตรวจรายหนึ่งเป็นหลักพันหรือหลายพันเนี่ยนะครับถ้าท่านมีความต้องการตรวจเยอะๆแต่ปรากฏว่าไม่ได้นั้นเพียงแค่ไม่สบายใจตกใจ นะครับวันนี้คัดจมูกหน่อยหนึ่งก็เลยอยากจะไปตรวจอย่างเงี้ยฮะอย่างนี้ก็อาจจะต้องขอนะครับเพราะว่า อย่าเลยนะครับการล้วงเข้าไปในโพรงจมูกเจ็บด้วยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันการไปถึงในสถานที่ที่ตรวจซึ่งก็แน่นอนจะต้องที่ สงสัยว่าตัวเองมีอาการเข้ามาเยอะท่านอาจจะมีโอกาสไปรับความเสี่ยงในการติดเชื้อซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเอาเฉพาะคนที่จำเป็นจริงๆค่อยมานะครับครับผม
ครับ มีคำถามนะครับจากกรณีที่ ท่านโฆษกสบคนะครับได้กล่าวไปเมื่อครู่ว่าขณะนี้มีการ